วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดรถไฟใส่ไข่กัน เริ่มแรกให้นำกระเทียมกับหัวหอมใหญ่ลงไปผัด ผัดจนได้ที่ให้ใส่ไข่ลงไป เราจะใช้ไข่ 3 ฟอง รอให้ไข่สุกได้ที่ก็ใส่ข้าวลงไป อัตราส่วนของเราจะเป็นสำหรับ 2 คน ผัดให้ไข่กับข้าวเข้ากันดี พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ปรุงรสได้เลย เราจะใส่เป็นซอสฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำ จะมีพริกไทยเล็กน้อย ปรุงรสเสร็จก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบ ใส่มะเขือเทศกับผักคะน้าลงไป ผัดทุกอย่างให้สุกได้ที่ เสร็จแล้วนำมาจัดใส่กล่องเตรียมตัวไปทำงาน